เรียกได้ว่างานนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยล่ะค่ะสำหรับงาน ITCHA Opening จัดขึ้นอย่างอลังการเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา บรรยากาศงานเต็มไปด้วยความคึกคักตั้งแต่ต้นจนจบ เริ่มจากขบวนรถ 10 ล้อ 6 คันขนส่งสินค้าจากแบรนด์ ITCHA มอบให้ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสร้างความฮือฮาและตอกย้ำพลังของแบรนด์ได้อย่างน่าประทับใจ ไฮไลท์ของงานหนีไม่พ้นโชว์สุดพิเศษจากพรีเซนเตอร์ ITCHA โค้ดเอสสามีภรรยาคนดังเบนซ์พรชิตาและมิกบรมวุฒิกับการแสดงชุด ITCHA โค้ดเอสที่หวานจนคนทั้งหอยิ้มตาม ก่อนจะต่อด้วยการปรากฏตัวของนางเอกตลอดกาลแอนซีเรียมพรีเซนเตอร์ ITCHA Coffee กับโชว์ชุด Born Again ทั้งสง่างามและทรงพลัง จนเรียกเสียงตบมือจากคนทั้งงาน และยังเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบ 26 ปีกับตำนาน เมียหลวงเมียน้อยจากละครดัง เรียกได้ว่างานนี้อัดแน่นไปด้วยความบันเทิงสุดมันทั้งคอนเสิร์ตและเซอร์ไพรส์จากเจ้าพ่อเจเจตรินที่ปิดท้ายค่ำคืนได้อย่างสวยงามค่ะ
ใช่เป็นตัวใหม่ของ
<laughs>
ITCHA เลย
ค่ะ
ใช่
สูตรใหม่ทุกอย่างใหม่หมดมีรางวัลการันตีระดับเหรียญทองจากอเมริกาด้วย
อืม
มีนวัตกรรมตัวใหม่ที่ชื่อว่า encapsulation ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้ตัว สารสกัดทั้งหมดอะทำงานได้นานขึ้น
ใช่
นี่คือเหตุผลที่ทำไมทานโค้ด S แล้วอิ่มยาวขึ้น
อืม
เริ่มต้นที่ได้ทดลองทานคือมกราครับ
ค่ะ
มาประมาณอาทิตย์ที่ 1 อาทิตย์ที่ 2 ของมกราเนาะตัวโค้ด S
ใช่ใช่ก็ประมาณ 2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าๆครับแน่นอนคืออันดับแรกเลยคือเบนซ์เขาทานก่อนแล้วเห็นว่าเขาลง
ๆใช่ อืม
พอเขาลงเราก็เริ่มรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วเราไม่คู่ควรกับเขาหรือเปล่า
โอ้ยคิดเยอะ
หุ่นเรายังแบบว่า หมีหน้ากอดอยู่เหมือนเดิม แต่เขาลงไปขนาดนี้แล้วเราก็เลย
ไม่
โอเคมันถึงเวลาแล้วแหละ
ไม่จริงๆ
ที่เราจะต้องมีตัวช่วยด้วย
เอาจริงๆมันไม่ใช่ว่าเอาไม่ได้ว่า พูดยังไงดีอะไม่ได้ว่าคิดได้เองส่วนหนึ่งแต่ว่าโดนบูลลี่ส่วนหนึ่งก่อนเอาจริงๆ
อ๋อเห
อ่ะ
ใช
รอ
ไหนใครบูล่ลี่ไหนเล่าเลยพี่มิก
ใครบูลลี่เรา
เหมือน
ทุกคน
ก่อนเร็ว
ก็เวลาเจอเราอ่ะ
เลยเวลาไปกองละครเสื้อแบบกระดุมที่มันแบบลังแบบจะปริอ่ะทุกคนก็จะบอกว่าไอ้อ้วนมิกอ้วนอ้วนขึ้นหรือเปล่า
เออ
มันโดนมาเป็น10 ปีแล้วก็
แล้วตอนเป็นผอมแล้วอ่ะตอนเป็นแบบว่าอ่ะ
หนักกว่าเดิม
ไม่นางก็จะแบบอ้าวทำไมเมียผอมแล้วผัวยังอ้วนอ่ะ
อ๋อ
ทำไมไม่พากันไปผอมทำไมปล่อยให้มันอ้วนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบโถเอ็นดูสงสาร <laughs> เหมือนแบบโถชีวิตทำไมพอเมียผอมแล้วต้องไปด่าผัวฉันด้วยวะอย่างเงี้ย
เออ
พอนางก็เครียดนางก็แบบเอาจริงเหรอมิต้องดูแลตัวเองแล้วใช่ไหมมันต้องลงใช่ไหมจะได้อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีคนว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าอ่ะฉันจะตั้งใจแล้วนะคราวนี้แล้วก็เบนว่ามันยากเหมือนกันเพราะว่าความที่
อืม
เป็นคนอ่ะพูดกันตรงๆเนาะกินเบียร์ทุกวันอ่ะกินแอลกอฮอล์ทุกวันก่อนนอนแล้วนอกจากแอลกอฮอล์แล้วก็ยังมีแหนมแล้วก็ยังมีแคบหมู
โอ้โห โหบอกหมดเลย
อย่างเงี้ย
โอ้ตายแล้ว
แล้วเราก็รู้สึกว่าจะลงตอนไหนวะเนี่ยคือเราเครียดแทนนางนะเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ทุกๆวันน่ะ มันไม่น่าจะทำให้นึกออกไหมคือแค่ฟังก็ไม่น่าผอมแล้วไหมเพราะอย่างเราเองเราพูดตรงๆนะต่อให้เรามีตัวช่วยดีแค่ไหนถ้าเรายังกินเหมือนเดิม มันก็ไม่ลดเถอะมันคือเรื่องจริงที่มันต้องยอมรับก่อนถูกปะอย่างแรกที่พี่เบนเชื่อว่าพี่ก็เห็นอยู่แล้วระหว่างที่เราดูแลตัวเองเนาะเราก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินด้วยอย่างเช่นแบบเลือกอาหารซะหน่อยนะจ๊ะแล้วก็สมมุติว่าปกติเรากิน3มื้อใช่ไหมเราก็เปลี่ยนไปกิน2มื้อได้ไหมล่ะกินสายๆอีกทีนึงก็ก่อนมืดอะไรอย่างเงี้ยพยายามปรับให้รูทีนชีวิตเรามันแบบดีขึ้นน่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าเราตั้งใจทำแล้วเรามีตัวช่วยแล้วมันเห็นผลน่าจะทำตามได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่พี่มิกทำอ่ะจริงๆนางก็ไม่ได้ทำเหมือนเรานะเขาก็มีวิธีของเขาที่ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ของพี่คือ
ตื่นคือมิกตื่นไม่เป็นเวลา
ไม่มิกตื่นสายลูก
<laughs> เอ๊ะนี่ช่วงเผากันหรือเปล่าเพราะ
เราก็ยอมรับไปตรงๆ
คือ บางทีมิกตื่นสายมิกกว่ามิกจะได้เริ่มวันของมิกมันก็ช้ากว่าจะหมดวันของมิกมันก็ช้ากว่าเบนเพราะเบนเอาลูกนอนเราเอาลูกนอนเสร็จมิกเพิ่งได้อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามิกทำได้มิกก็เชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะทำได้แต่เพียงแค่เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้หมายความว่ามิกหิวนะมิกอิ่มตลอดเวลาแต่เราแค่เราเลือกกินในสิ่งที่ดีขึ้น
อืม ใช่ใช่
แค่นั้นเองเวลาจะอยากกินขนมไหมอยากแทนที่จะปกติกินมันหมดทั้งชิ้นก็ลองแค่คำเดียวให้หายอยากพอแล้วก็ได้เนาะ
อืม
อะไรอย่างนี้แล้วถ้าเกิดเราเริ่มไม่เสียดายอาหารนะมันจะช่วยได้เยอะโอ้อันนั้นยากจริง
อันนั้นยาก
ยากจริงแต่ว่ามันจะง่ายขึ้นเวลาเห็นกิโลแรกหายไปครับเฮ้ย มาในทางที่ดี หลังจากนั้นก็เลยมีกำลังใจครับตอนแรกมันจะเริ่มรู้สึกจะได้ผลเหรอ เราก็สมัยก่อนเราเป็นหมูที่แข็งแรงเรามีคอนเซปต์นั้นคือ กินทุกอย่างแต่ออกกำลังกาย
อืม
แต่มันไม่ได้ลง
อันนั้นคือสิ่งที่คิด
เพราะเราก็เติมเข้าไปเท่าเดิม
อืม
ทีนี้พอกิโลแรกมันเริ่มหายแล้วก็อุ๊ย เฮ้ย ไหนลองแบบช่วงนั้นห่างๆการออกกำลังกายด้วยเนาะ
ใช่
ก็ทดลองเลยลองทานและลองเลือกอาหารมากยิ่งขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นเพิ่มโปรตีนซะมากกว่า
กินเนื้อเยอะหน่อยอืม
อาหารที่เป็นไขมันของทอดก็อาจจะต้องเลี่ยงเขาหน่อย มันไม่ได้ถึงว่าห้ามกินนะสมมติอยากกินก็ยังกินแต่กินอาจปกติอาจจะกินแบบ
กินเราก็กินแหละกินแต่กินน้อยหน่อย
KFC ทั้งถังอาจจะเหลือชิ้นเดียวอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าเกิดก็เอาหนังให้ลูกแล้วเราก็กินเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เอาของดีให้ลูกก็ของโปรดเราเราก็โอเคยอมแต่มันก็กลายเป็นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น
อืม
พอผ่านมาประมาณสักพักหนึ่งมาชั่งน้ำหนักจริงๆอ้าวเฮ้ยมันหายไปเป็น10มันเริ่มจาก
คือแบบไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวก็คือเริ่มจากกางเกงทำไมกางเกงมันหลุดตูดเวลาลูกอุ้มลูกเหยียบปกติมันจะไปเกี่ยวไอ้กระเป๋าหลังอะ ทำไมตอนนี้กางเกงเริ่มหลุดวะอะไรอย่างเงี้ยพอเริ่มเสร็จอ้าว พอมานั่งชั่งน้ำหนักจริงๆเอาเฮ้ยมันลงไปเยอะ มันคือถึงเป้าที่เราตั้งใจแล้ว ก็เลยคุยกับเบนซ์ว่า เอ้ย หาเส้นชัยใหม่ดีกว่า อย่าเพิ่งหยุดแค่นี้ ในเมื่อที่เขาช่วยเรามาเยอะแล้ว ทีนี้เราต้องช่วยตัวเราเองโดยการไปหาเทรนเนอร์ ไหนลองสร้างหุ่นดูซิว่าคนอย่างเราที่เคยหนัก 90 มันจะเป็นแบบหุ่นร่างทองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับเพราะผมถูกเพื่อนรักผมท้ามาแล้วเรียบร้อยครับ คุณตั๊กบริบูรณ์ครับผม ไม่ต้องเดิมพันด้วยเงินครับ แค่เขาเหยียดหยามผมก็เละลงดินแล้ว ดังนั้นคือผมต้องทำให้สำเร็จ คุยกันไว้คร่าวๆครับ ว่าเดี๋ยวรอสัก ช่วงประมาณปลายๆหรือปลายมิถุนาไปแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าเร็วนะพี่ 6 เดือน น่าจะลงอีกสัก 5-6 โลเนาะมันไม่ได้ยากเลยครับ เพียงแค่มิกจะพูดกับทุกคนเสมอเวลาคนเดินเข้ามา แค่เขามาถามเราว่าทำยังไงอ่ะมิกบอกคุณก็ชนะแล้วนะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่คิดจะถามคุณไม่ได้สนใจตัวคุณเองเลยตั้งแต่แรก
จริงจริง
คุณไม่คิดแม้แต่จะมาถามว่าเราทำอะไร แต่มิกบอกทุกคนที่เดินเข้ามาเฮ้ยทำยังไงอ่ะเฮ้ยให้เครดิตตัวเองนะว่ายูกำลังอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น
อืมคือจริง
คุณกำลังจะรักตัวเองอะไรมากขึ้นอะไรอย่างนี้
จริงๆเป็นว่าเราไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ไม่จำเป็นต้องกลับไปสวยเหมือนตอนแบบอายุ20อะนึกออกเปล่าเอาแค่ว่าเรารู้สึกว่าเราสบายดีอะหมายถึงว่าสบายตัวดีไม่อึดอัดแล้วก็เออรู้สึกลุกแล้วไม่เวียนหัวไม่น่าจะเป็นไขมันมั้งอะไรอย่างเงี้ยเบาหวานอย่ามาตามเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะว่าพอมันถึง40พอมัน40
อืม
up อะเพื่อนมาเยี่ยมเต็มเลยเรารู้สึกว่าแกอย่าเพิ่งมาเลยคืออย่างน้อยอะไม่ได้ว่าเพื่อความสวยงามอย่างเดียวแค่ว่าอะสุขภาพมันก็ต้องมาเนาะช่วงนี้เรารู้สึกว่า คืออาหารมันมีให้เราเลือกเยอะเสียจนรู้สึกว่าไอ้นั่นก็อยากกินไอ้นี่ก็อยากกินแล้วแต่ละอย่างหือสุขภาพดีทั้งนั้นเลย <laughs> เราเลยรู้สึกว่าถ้ามันมาขนาดเนี้ยอยากกินเรากินนะแต่เรารู้ว่าเรากินแค่ไหนนึกออกเปล่าวันนี้เรากินอันนี้อีก2วันไม่ต้องกินข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเราควรจะต้องอยู่ในโลกใบนี้ให้มันแบบมีความสุขอะ
อืม
อย่าไปซีเรียสแบบเป็นว่าบางคนแบบเอาวะ10โลถ้าคนคิดได้แล้วตั้งใจได้จะ work แต่ถ้าคนแบบตั้งเป้าไว้10โลโลนึงมันยังไม่ได้เนี่ยมันเครียดนะนึกออกปะแต่ซึ่งแต่ละคนอะไม่เหมือนกันแต่อย่างพี่มิกอะเขาจะเป็นคนแบบมี
อืม
goal แล้วเขาจะไปส่วนเราอะโอ้โหลงค่อยๆลงทีละกระดึกกระดึกโอ้โห happy ว่ะเฮ้ยมันลงไปครึ่งขีดอย่างเงี้ยคือเนี่ยความรู้สึกสองคนก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่อย่างเราเองอะเป็นรู้สึกว่าคุณแม่ที่แบบว่าคลอดลูกมาแล้วหลายรอบอย่างเงี้ยนะแล้วก็ทิ้งร่างมานานแล้วอย่างเงี้ยเราเชื่อว่าหลายคนน่ะตัดใจไปแล้วเหมือนแบบ ตามนั้นไม่ลดและอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเบนเองอะเบนเป็นอย่างนั้นมาก่อนซึ่งเบนรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นอย่างนั้นได้แต่เราก็เป็นแบบนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นเท่าเบนหรอกแต่ว่าอย่างน้อยอะเราได้รู้สึกว่าเราได้แบบดูแลตัวเองมากขึ้นอะอย่างน้อยเราก็ได้อยู่กับลูกไปยาวหน่อยวิ่งเล่นกับลูกได้นานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องให้ลูกมาดูแลเร็วอะนึกออกไหมสงสารนางเออเหมือนแบบว่าเราจะได้อยู่นานๆอะเออเนี้ยมันสำคัญนะ
มันมี คำพูดหนึ่งที่เราเคยคุยกันบอกโหวันแรกที่ลูกเข้าผับได้ลูก 20เราเกือบ 60แล้วนะ
เรา60 แล้ว จริง
แล้วก็มานั่งมองมันมี ความคิดที่ขึ้นมาว่าเราอยากเป็นพ่อที่เท่ ที่ไปนั่งแบบเที่ยวเลยลูกเดี๋ยวพ่อนั่งโต๊ะด้านหน้าเสียงมันดังเดี๋ยวพ่อนั่งข้างนอกมาเก็บเงินโต๊ะพ่อนะ
อ่า
คือเหมือนแบบอยากให้ลูกแบบพ่อพ่อไปด้วยได้ไหมแล้วแบบลูกเดินมาหาพ่อที่แบบพ่อยังพอเท่อยู่ในอายุ60สมมุติ
อืม
เราอยากเป็นอย่างนั้น ก็เลยมานั่งดูตัวเองหน้ากระจกก็
นะ
ถ้าหุ่นแบบนี้ไม่น่าได้ <laughs> ก็เลย ทำอะไรกับตัวเองดีกว่าแล้วมันไม่ใช่แค่หุ่นมันคือสุขภาพที่เราจะอยู่กับลูกไปให้ยาวๆด้วย
เอาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ อันนี้สำคัญสุดเพราะเบนเชื่อว่าหลายคนพยายามแล้วอดอาหารก็แล้วออกกำลังกายก็แล้วไม่กินก็แล้วเลือกก็แล้ว ไม่เห็นช่วยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเบนอะ ทำมาทุกอย่างเลยเราอะลองมาทุกวิธีแล้วเรารู้สึกว่าพออายุเยอะขึ้นเราต้องยอมรับว่าเราอาจจะต้องมีตัวช่วยเพื่อทำให้มันทำได้เร็วขึ้นทำให้มันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าอะอย่างพูดตรงๆเลยอย่าง ITCHA Code S เนี่ยคือเบนรู้สึกว่าเวลาเบนกินเข้าไปอะมันไม่วุ่นวือมันไม่เหวี่ยงไม่โมโหใส่คนข้างๆแล้วก็ไม่เวียนหัว
ใช่
นอนหลับดีนะอะไรอย่างไม่อ้องทำงานได้ปกติดีแล้วก็
ไม่อ้อง
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่า กินแล้วอิ่มเร็วจังอะเหมือนแบบหิวนะไม่ใช่ไม่หิวหิวแต่ถึงเวลาสั่งอาหารมาปุ๊บกินไปหน่อยนึงแล้วก็เอ้าอิ่มแล้วแล้วก็พอถ้าเราอิ่มแล้วต้องบอกว่าพอก่อนอย่าไปเสียดายอาหารที่เหลือบางทีเราเข้าใจนะยิ่งเป็นแม่เนาะโอ๊ยเสียดายอาหารเอามากินอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะตัวอ้วนเลยเพราะฉะนั้นเราก็คือต้องเป็นแบบอ่ะรู้ละฉันพออิ่มและหยุดนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยทำให้เราอ่ะค่อยๆกินน้อยลงเองโดยธรรมชาตินึกออกปะเพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นผลแหละเราว่าตัวช่วยอันเนี้ยมันอาจจะช่วยทำได้สำหรับคนที่แบบอยากจะดูแลตัวเอง
ดีขึ้นหมดเลยครับใช่
ดีหมด ดีหมดเพราะก่อนหน้านี้นางก็เกือบไขมัน
ก็ปริ่มอยู่ปริ่มก่อนหน้านี้ปริ่มตอนนี้ดีหมดเลยหมอ
มาแล้ว
happy เลยครับ
ไม่คือเบนรู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะเบนก็เห็น กลับไปเห็นเขาตอนเหมือนตอนก่อนแต่งงานไหมเหมือนตอนเจอเพราะว่าเอาตรงเลยนางก็ท้อง9
เออ
เดือนมาหลายไป <laughs> มันท้องมาหลายปีมากมันไม่คลอดเลย
แต่อย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากไม่รู้ใครเคยมีประสบการณ์เดียวกับมิกไหม เดินเขมวมาเป็น10ปี
เออ
ไม่รู้ใครเจอหรือเปล่าแต่ตอนนี้ไม่ต้องเขมวแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากอ่ะ
นะแฮปปี้นะ
จริงมันไม่เหนื่อยเลยนะแม้ก่อนหน้านี้คือเดินเขมวมาเป็น10ปีอ่ะ
เนี่ยดูดิโอ้ยพอผอมนางก็ดูดีเหมือนกันนะ
อ้าว
เหมือนได้ผัวใหม่ไหมคะเหมือนได้สามีใหม่ไหม
เหมือนได้สามีใหม่
ก็คืออยากลองดูสักครั้งคือเราอย่างที่บอกว่าพอได้ตัว ITCHA Code S เป็นตัวช่วยตัวแรกแล้วมันเหมือนกับข้ามกำแพงแรกไปได้อะหลังจากนั้นก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราตั้งเป้าหมายใหม่ในชีวิตดีกว่าเพราะว่าจะใครจำได้ไหมว่าตอนหนึ่งเมื่อประมาณ12 11 ปีที่แล้วอ่ะมิกจะถ่าย Men Health จำได้ไหม
อืม
แต่กำลังจะถ่ายแล้วเลยอีกประมาณไม่ถึงเดือนแต่กลับมาบ้านตอนนั้นเบนฉีดฮอร์โมนเพื่อที่จะมีลูกแล้วนางนั่งร้องไห้อยู่กับบ้านเพราะว่านางอ้วน ผมก็เลยโทรไปบอก Men's Health ว่าโอเคผมไม่ถ่ายแล้วครับเดี๋ยวผมขออ้วนไปเป็นเพื่อนเขา แต่เนี่ยเนาะมันก็คือได้กลับมาทำ
หลังจากนั้นมันก็ไม่ผอม
<laughs>
แค่อยากลองอ้วนเป็นเพื่อนเมีย
ลองอ้วนเป็นเพื่อนเท่านั้นเอง
เอ็นดู
แต่ว่าจะมีถ่ายอะไรอย่างงี้ไหมคะเพราะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ลองถ่ายสักรอบไหมครับจะได้ ทำอะไรมันใน bucket list ให้มันเสร็จไปอีกหนึ่งอย่าง
มีไหมเขายังมีอยู่ไหม